สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาพบกับรายการพระเครื่องเมืองชุมพร by ตูนหลักพันรายการที่นำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องที่มีอยู่ในจังหวัดชุมพรและวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ สวัสดีครับผมตูนหลักพันนะครับวันนี้ก็มานำเสนอเหรียญพ่อแพงนะครับ วัดประชานิคมซอย2นะครับรุ่นแรกนะครับจังหวัดชุมพรอำเภอท่าแซะนะครับ นี่องค์นี้เป็นเนื้อทองแดง รมดำนะครับ นี่ด้านหน้าก็เป็นรูปเหมือนหลวงพ่อแพงนั่งครึ่งองค์บนอาสนะนะครับ นี่ ตัวด้านหลังนะครับก็เป็นยันลักษณะนี้นะครับ นี่เดี๋ยวจะมาส่องรายละเอียดกันดูนะครับ นี่ใบหน้าของหลวงพ่อแพงนะครับเป็นแบบนี้นะครับ นี่ก็จะมีเม็ดตาให้เห็นด้วยนะครับ นี่นะครับผม นี่ส่วนจีวรนะครับ ก็มีความคมชัดนะครับไม่เบลอนะครับ นี่ อาสนะนะครับ นี่ดูพื้นเหรียญนะครับมีความเรียบตึงนะครับ นี่ ขอบข้างนะครับ ตรงนี้ก็จะมีตัวอักษรเขียนว่าหลวงพ่อแพงนะครับผม นี่จันทวโรนะครับผม นี่ ใบหน้าของหลวงพ่อแพงนะครับมีเส้นหน้าผากด้วยนะครับ นี่มาด้านหน้านะครับ นี่มันดูด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังก็เป็นยันลักษณะนี้นะครับ มันเป็นเส้นคมชัดนะครับ นี่ พื้นเหรียญนะครับ มีความเรียบตึงนะครับผม นี่ มีรอยปั๊มไม่เห็นนะครับ ขอบ ข้างตั้งฉากขึ้นนะครับ นี่ตรงนี้ก็จะเขียนวัดนิคมนะครับซอย2อำเภอท่าแซะนะครับ ชุมพรครับ นี่ หูเหรียญนะครับ หูเหรียญก็จะมีเนื้อกินเนื้อปิ้นอยู่นิดนึงนะครับเป็นธรรมชาตินะครับ นี่ ขอบข้างนะครับกินครึ่งแล้วก็มีรอยฉีกขาดนะครับ นี่ ส่วนอีกฝั่งนึงนะครับ กินครึ่งแล้วก็มีรอยฉีกขาดนะครับ นี่ หลวงพ่อแพงท่านก็มีเป็นพระที่มีอายุมาก ที่ชาวบ้านให้ความเคารพนับถือมากนะครับ ก็มีเหรียญมีประสบการณ์ดีมากนะครับ เรื่องคาดแคล้วนะครับรถลาขับขี่ปลอดภัยนะครับ แต่เรื่องราคาเล่นหายังไม่แรงมากนะครับ อยู่ที่หลักร้อยเท่านั้นนะครับน่าบูชาน่าสะสมนะครับ นี่ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ และจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรมาแนะนำกันอีกนะครับรวมถึงวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ นี่สวยงามมากนะครับเดี๋ยวนี้ช่องทางการติดตามก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับ แล้วพบเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ